สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับคลิปนี้จะมาสอนตั้งนะครับนี่นะครับ gyroscope ของเกจ LUFI XS นะครับตัวเมนูภาษาไทยนะครับตอนนี้มันไม่ตรงนะครับนี่นะครับมันเอียงเฉียงๆนะผมจะมาสอนตั้งนะครับเนี่ยเราตั้งเกจอยู่บนคอนโซลละแต่ตัววัดความลาดเอียงเนี่ยมันยังไม่ได้ center นะครับมันยังไม่ได้ center นะผมจะมาลองตั้งนะครับจะสอนตั้งนะครับวิธีการนะครับกดตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาหัวข้อนี่ การตั้งค่า มิเตอร์ ทับ gyro นะครับแล้วก็เข้าไปนะเข้าไป การปรับค่าเริ่มต้นเป็น0ตะกี้มันไม่ตรงอยู่นะผมจะกดนะครับ ปึ๊ก เขาจะถามว่าแน่ใจเหรอที่จะปรับเราก็ตอบว่าแน่ใจกดตรงนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์เราออกไปดูว่าตรงหรือยัง เห็นไหมมันจะได้ center แล้วเห็นไหมตะกี้มันเฉียงนะไอ้ขีดแดงๆเนี่ยไอ้เส้นแดงๆเนี่ยมันเฉียงใช่ไหม นี่ตรงละนี่นะครับนี่คือการตั้งของ gyro sensor ให้มันตรงนะครับเวลาเราต้องแปะตรงคอนโซลให้เรียบร้อยก่อนนะเราค่อยกดมากดตั้งนะครับนี่นะครับมันจะเป็นวัดความลาดเอียงนะ เนี่ยตะกี้มันไม่ตรงแต่ตอนนี้ตรงละนะ ขนาดละโอเคครับขอบคุณมากครับลองกดตามมาดูนะครับ